ภาพมันไม่เกิดความกลัว แต่เมื่อผมถ้า ผมเกิดเข้ามาในรูปแบบตัวนี้มันจะเกิดความกลัวเลยใช่ไหมจิตมัน แต่ว่าถ้าผมเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเข้ามาที่เนี่ย เองไงก็กลัวไม่รอดแต่ในขณะที่ว่า มันในหน้าที่การงานผมบางทีเนี่ยต้องใช้อะไรที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ามันมันในรูปแบบของของการทำงานอีกแบบหนึ่ง
โจ้เข้ามาเป็นช่างภาพเนี่ย
ครับผม
โจ้ไม่ได้มาคนเดียว
บางทีก็คนเดียวครับอาจารย์
ถ้าโจ้คนเดียวก็แค่เผือกป่า
เปลือกปาก
ถูกต้องไหม
ครับ
และโจ้มามุ่งหา
อ๋อนะครับ
โจ้ มีที่ตั้งแห่งใจคือมามุ่งหา
ไม่ได้มาละ
มามุ่งหาอะไรเนี่ยที่ตั้งแห่งใจโจ้มามุ่งหาสัตว์ป่า
ครับ
มาหาวิถีแห่งธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยมันเลยต้องการจะมุ่งหามุ่งหาแม้ตั้งวิญญาณมุ่งหาแม้ผีถ้ามันมี
ครับ
โจ้ต้องเก็บไว้แน่นอนมันเลยไม่กลัวไงครับเพราะมันมีที่ตั้งแห่งจิตคือมามุ่งหา
ครับ อ๋อ
พอเข้าใจไหม ตัวมุ่งหา
มันสามารถจะมาเชื่อมโยงกับการที่จะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้ไหมครับจิตจิตมันเป็นคนละอัน
โจ้เข้ามาเพื่อมุ่งหามันก็เลยเอาความมุ่งหาเนี่ยมาเป็นที่ตั้งมาเป็นศีลของโจ้ ส่วนพระเนี่ยต้องมีศีลเป็นที่ตั้งเขาเข้าเพื่อมาละ
อืม
ก็มามุ่งหาเหมือนกันแต่มามุ่งมามุ่งหาสัจธรรมที่อยู่ในใจเขาเลยอยู่ได้เขาเลยไม่กลัว
อืม
มันมีที่ตั้ง แต่นอกเหนือคนที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในธุดงค์เนี่ย มาเข้ามาเพื่อมาโซฟี่มาเพื่อออกไปหาศรัทธาท่าน ไม่ได้มามุ่งหา แต่มามุ่งหาศรัทธามันความตั้งมั่นเวลาเผชิญสิ่งต่างๆเนี่ยอยู่ไม่ได้ และโจ้เนี่ยเข้ามาเพื่อมามุ่งหาเนี่ยโจ้ไม่ได้ทำผิดศีลอะไรเลย
ครับ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ในป่าในเขาที่มีลูกเทวดาอะไรเขาก็เขาก็ไม่ยุ่งกับโจ้ เพราะโจ้ไม่ได้มาล่าสัตว์นะครับ
อ๋อ
ไม่ได้มาขโมย
ครับ
ไม่ได้มาทำอะไรที่แต่โจ้มามุ่งหาในหน้าที่การงานในวิชาชีพของโจ้ นะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้นักบวชก็เหมือนกัน ใช่ไหม เพราะมีจิตมามุ่งหา พวกพรานมันก็ไม่กลัวท่าน นั่นเขามามุ่งหาสัตว์ ถ้าเจอผีเจอวิญญาณก็ต้องเจอประเภทมีสัญญาต่อกันมันก็วิ่งกันน้ำบาน มาเจอช้างเจอมันก็วิ่งกันน้ำบานแต่เขามามุ่งหานั้นเขามุ่งหาเพื่อมามาฆ่าชีวิตสัตว์ถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ผิด เพราะเขามี สัญญาที่มามุ่งหาอย่างนั้นโจ้ก็มามุ่งหาอย่างนี้โจ้เหมือนนายพราน แต่ไม่ได้นายพรานมาปิดชีวิต ก็ไม่แตกต่างกันพระก็เหมือนนายพรานแต่ไม่ได้นายพรานมาเป็นช่างภาพหรือปิดชีวิต แต่มามุ่งหาจิตวิญญาณตัวเองในป่านั่นเอง ทุกคนอยู่ในวิถีเดียวกันต่างแค่โจทย์ บอกเข้าใจ